มั่นใจใช้ NASA คุ้มค่าทุกฤดูกาลมาแล้วค่ะผานบุกมาแล้วจ้า รอบนี้เรามีผานบุกใบยี่สิบสี่ สินค้าใหม่จากค่าย NASA มาลงนะคะ นี่ค่ะท่านใดมองหาอยู่สำหรับผานบุกเบิกจากค่าย NASA นะคะ รอบนี้เป็นผานใบยี่สิบสี่ จาก NASA นะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์นะคะ ตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า แรงม้านะคะเป็นผานบุกเบิก สี่ ใบ ยี่สิบสี่ ของใหม่จากค่าย NASA ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ งานสวยนะคะ ใบ ยี่สิบสี่ จับน็อต หก นะคะ ตัวนี้โครงสร้างผานตัวนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ เซน ความสูง หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนนะคะ สำหรับตัวนี้นะ เป็นผานบุกเบิกใหม่จากค่าย NASA นะคะ ตัวนี้เป็นผาน สี่ ใบ ยี่สิบสี่ ค่ะใส่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า แรงม้าได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสินค้าใหม่ราคาไม่แพงนะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ สี่ ยี่สิบสี่ ใหม่จากค่าย NASA ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้นะ สินค้าใหม่จากค่าย NASA นะคะ เลือกใช้ NASA คุ้มค่าทุกฤดูกาลผาน สี่ ยี่สิบสี่ ใหม่ ราคาตอนนี้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ